วันนี้จะมาเปิด รีวิวสำหรับ Modern Tarot นะคะ ไม่ มันไม่ใช่ Modern ค่ะ มันคืออ๋อ Modern Good God Goddesses อ่านถูกปะ ออกเสียงถูกไหมอะ Today I'm gonna review and unbox Modern God Goddesses Tarot decks. <laughs> Let's go. นี่นะคะ เคยขอหัวหน้ายืมสถานที่รีวิวไพ่แล้วหัวหน้าบอกว่า ก็ได้แหละ แต่ตอนนี้ก็คือขอใช้เวลาตอนตรวจบ้านมารีวิวสักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจริงๆ ไม่นานมาก แกะยังไงก่อน เหมือนเห็นสำหรับเนี้ยใน Book Dept ใช่ปะก็เลยว่าจะสั่งแต่ว่า พอเข้าไปในคีโนะเขาบอกว่ามันต้องแบบ pre-order ส่งมาจากคนเขียน แล้วพอไปที่เอเชียบุ๊กเซนกาแล้วมันมีก็เลยฝอยมาเลยนะคะ ไม่รีรอ หนาวแอร์เย็นมาก อ๋อลืมบอกแม่บ้านแท้ชั้นสาม ก็นี่นะคะ กล่องอ่ะ ก็คือจะ feel เป็นแบบ Modern Tarot ปะ Witch Modern Tarot อะไรได้ something คือน่าจะเป็นสำนักเดียวกัน คือเห็นกล่องแล้วรู้เลย อืม นี่นะคะ guidebook เป็นสีดี นี่นะคะแล้วน้องก็จะมาเป็นอีกกล่องเล็กๆข้างในกล่องแข็งนี่ ดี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 คุ้มเจ็ดร้อยกว่าบาทวะเมื่อกี้ที่เราโชว์รูปให้ดู โชว์ราคาให้ดู นี่นะคะ เริ่ม อันนี้คือข้างหลังไพ่ กระดาษเดียวกันกับ Modern Witch หนา แต่ว่าโอเค ยังพอจับได้ไม่ใช่แบบ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายเป็นแบบเหมือนเมื่อวานให้ดูดีกว่า เออ ว่ามันเป็นประมาณไหน แล้วก็เดี๋ยวจะสับไพ่แล้วก็ถามถึงลักษณะนิสัยแล้วก็อะไรต่างๆใดๆคุยแบบเบื้องต้นเล็กน้อยนะคะ จะเป็นการรีวิวที่แบบรีบๆเลย เพราะฉะนั้นไม่มีภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่าพูดไม่เป็น ตอนนี้นะคะก็คือถ่ายไพ่ทุกธาตุเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาสับไพ่ก็คือรีบมากลกมากเพราะว่ากลัวหัวหน้ามาเจอ แต่ว่าเราก็จะใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้อู้งานนะเราทำเราตรวจบ้านหลังนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปบอกแม่บ้านต่อว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดเล่าให้ฟังไปเราก็จะสับไพ่ไปนะคะ เหนื่อยมากปักสิบมากก็คือแบบ ช่างไปบ้านวีสิบเอ็ดมาเราต้องมาบ้านนี้เอ้ยไปบ้านที่สิบสามแต่จริงๆต้องมาบ้านวีสิบเอ็ดตรวจบ้านทุกวันถ่ายรูปทำไมจะจำไม่ได้ว่า ห้องไหน เก่งกันเนาะ <laughs> เข้าใจได้ที่ว่าติดโคเขาก็บอกผิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้มาบ่อยอาจจะจำไม่ได้เพราะว่างานเขาเยอะเยอะมากๆเยอะแบบล้านอย่าง จะอ้วกอิ่ม ก็ จะบอกว่าหน้าไพ่น่ารักเลยดีคือแบบทันสมัยเลิศสมกับคำว่า modern เพราะฉะนั้นนะคะก็ คุ้มอะอืมดีแต่ว่าไพ่ใบใหญ่ไปชอบไพ่แบบ ยาวๆแบบเฮเบลลี่มากกว่าแต่ว่าอันนี้ก็น่ารักดีอันนี้มันแบบแพรชอบสับอย่างนี้ไง มาค่ะขออืมขอถามความรู้สึกพี่ไพ่ค่ะที่ได้มาอยู่กับแพรนะคะรู้สึกไงบ้างคะ Queen of Cup คือ King of Cup อืมก็เป็นความรู้สึกแบบ จี feel พี่กระเทยอะชอบขอโทษค่ะ <laughs> แล้วก็ขอถามพี่ไพ่นะคะว่ามองแพรเป็นคนยังไงคะ ใช่ยอนไม่อยู่กับที่ hyper แล้วก็ถามพี่ไพ่ขอถามพี่ไพ่นะคะพี่ไพ่ถนัดเล่าเรื่องอะไรคะ เรื่องการ balance ขอถามพี่ไพ่ค่ะพี่ไพ่มองว่าตัวเองเป็นคนยังไงคะ อุ้ย เจ็บกัน
แม่บ้านคะเดี๋ยวชั้นสามค่ะห้องนอนเล็กอะฝากเปิดแอร์หน่อยค่ะ ชั้นบนเนี้ยค่ะห้องนอนฝั่งนั้นแอร์มันไม่มันไม่เย็นเลยอะ ค่ะ อันนี้คือเปิดแล้วใช่ไหมคะ อ่ะสรุปสรุปไปหนึ่งแล้วก็อันเนี้ยค่ะคลิปอะคือเวลาเปิดเปิดเป็นสี่สิบวินะคะ เดี๋ยวสอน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  ขอรีโมทนะคะ ค่ะวางได้ค่ะวางเลยค่ะ
ประมาณนี้เป็นการรีวิวที่รีบมาก ตอนนี้ชีวิตเร่งรีบรีบทุกอย่าง รีบไปดูบ้านต่อค่ะ เดี๋ยวหนาวแอร์ห้องนี้หนาวมากเลยอะค่ะ แบบปรับขึ้นให้หน่อยสักแบบ อุณหภูมินึง อยู่ข้างในค่ะ จะมารีวิวไพ่ต่อจากเมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าก็คือพูดถึงถามว่าพี่ไพ่เป็นคนยังไงใช่ไหม ก็คือสิบดาบประมาณว่าแบบ เจ็บแต่จบ เจ็บเพื่อจบ แล้วก็ถามลักษณะนิสัยขึ้นไพ่ แปดไม้ก็ประมาณว่าแบบอาจจะเป็นคนรวดเร็วคิดไวทำไวเหมือนเราหรือเปล่า ซึ่งจากที่การได้ลองใช้พี่ไพ่สำหรับนี้นะคะ ไปดู ตอบคำถามให้ คนอื่นมาใช่ค่ะ ไปใช้มาแล้วอ๋อก็รู้สึกว่าเป็นคนเป็นเป็นไพ่ที่แบบ เป็นความคิดบวก energy บวก ไม่มีด่าเลย ไม่มีอะไรที่แบบรุนแรงเลยถามว่าแบบตัดสินใจให้หน่อยว่าเลือกอะไรดีระหว่างอันนี้กับอันนี้ ไม่ตัดสินใจร้อยเปอร์เซ็นต์มีบอกเหตุผลหลักการเราให้ไปคิดเอง ซึ่งเฮ้ยเฮ้ยเราเราเราชอบนะอันนั้นคือเป็นแบบเหมือนหลักการหรือทัศนคติของเราต่อการ ดูไพ่เลยเพื่อให้แบบแค่เป็นไกด์ส่วนที่เหลือคือขึ้นอยู่กับยูตัดสินใจยูกระทำเลยยูเลือกเลยเพราะนั่นชีวิตอยู่ ใช่ค่ะ มัน คือดีอะคือคือคือ เออเป็นไพ่ ความคิดบวก <laughs> ไม่โหดเหี้ยมไม่ดุร้ายไม่ดุดัน เออแต่เป็นให้อะไรที่โอ๊ยโอเคอะโอเคมาก อ่ะ เราจะพูดอะไรต่อ <laughs> ทีนี้ก็เลยจะมาพูดว่า แล้วอ๋อถามความรู้ถามไพ่ว่าโทษนะคะเออวันเนี้ยค่ะที่เขาเจอเราอะเขารู้สึกยังไง <laughs> ขึ้นไพ่ The World เราแบบ ก็ต้องไม่สานสัมพันธ์แล้วว่าคนนี้ <laughs> เออแล้วสรุปจะพูดอะไรต่อเรื่องพี่ไพ่วะลืม ก็ รวมๆอ่ะคือ คือโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองหาคำถามให้ดู พี่ไพ่คะ อืมขอคำแนะนำ เรื่องการใช้ชีวิตการทำงานในอนาคตที่แพรยัง plan ไม่ได้เนี่ยค่ะ ออกไปผจญภัย ก็ดีนะ ออกไปผจญภัยแล้วแพรจะได้อะไรกลับมาคะ ได้โอกาสได้สิ่งดีๆสิ่งที่แพรคิดเนี่ยมันเป็นทางที่ถูกที่ใช่ที่ดีสำหรับแพรหรือยังคะ เห็นไหมเขาดีนะ มีอะไรที่แพรควรระวังไหมคะ อยากเตือนอะไรบ้าง ระวังกรรมเหรอระวังอะไรหรือระวังเพื่อน ซึ่งเอาจริงๆ <laughs> คือช่วงนี้เป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนบรรลุแล้วอะก็เลยคิดว่าเอออะไรจะมาอะไรจะเป็นไปก็ตามนั้น คุณไพ่คะมีอะไรอยากฝากถึงหญิงเล็กไหมคะ <laughs> คนเก่งทะลุปลุกโป่งมองอะไรทะลุปลุกโป่งเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนน่าค้นหาเนี่ยใส่เสื้อสีเดียวกันเลย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่ไงสีน้ำเงิน
โอเคค่ะ
<laughs> ก็อ่ะขออีกใบหนึ่งค่ะ อยากฝากอะไรถึงคนที่มาดูรีวิวคลิปนี้ไหมคะ Nine of Pentacles ไพ่ใบนี้รู้สึกว่าแบบ ให้รักตัวเองกันเยอะๆนะ ให้ให้เปย์ตัวเอง ให้ดูแลตัวเอง ให้ทำตัวเองให้มีความสุขมากๆ แล้วทุกอย่างจะตามมาเอง Lodge บอกว่าแต่เขาก็ตอบคำถามตรงนะคะ ไม่ใช่ไม่ตรง อย่างเช่น สมมติว่ามีคนมาถามว่า ความรักช่วงนี้เป็นไงบ้าง คุณสามดาบมาแพรก็ถามว่า เพิ่งอกหักมาหรือเปล่าคะ <laughs> เออแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วพอถามว่าแบบเอาคณะนี้หรือคณะนี้ดี นี่ก็ขึ้นมาแบบเหมือนเหมือนคุณเป็นคน
แอบมองกันอยู่ได้
เก่งคณิตอยู่หรือเปล่าคะเอออะไรอย่างเงี้ยเอออย่างหนึ่งก็ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะแบบให้หลักการให้เหตุผลมาที่แบบที่โอเคเลยไม่ดุ
แอบมองกันอยู่
ซอฟๆดี หญิงพูดว่าอะไรนะคะ
แอบมองกันอยู่ได้
<laughs> หมายถึงใคร
แอบมองกันอยู่ได้
หมายถึงใคร อุ๊ยอะแป๊บนึงนะ ถ้าสมมติเวลาทักไปบอกฝันดีเขาอะเขาจะรู้สึกเขาจะว่าไงมันจะแบบมีผลอะไรตามมา ก็เริ่มเลยดิ <laughs> เขาเลยดีรออะไรอะ หญิงอวยพรหนูปะ
เขาก็บอกว่า love love ค่ะ love love เอาทำไมหัวใจมันได้เป็น love love
หญิงทำอย่างนี้จำได้ไหมที่เราทำอย่างกันอย่างเงี้ย
นี่เหรอคะ
ที่อย่างเงี้ยเอออย่างนั้นแหละเก่งมาก
อ๋อ love
หญิงเดี๋ยวนี้ทำอย่างนี้แล้ว
love love ค่ะ
แป๊บนึงหญิงเดี๋ยวนี้เขาทำกันอย่างนี้แล้วแป๊บนึงนะอุ้ยอุ้ยวางไว้ไหนสักที
ค่ะ
หญิงเขาทำอย่างนี้แล้ว
นะคะ
ที่หญิงบอกหนูไงว่ามันต้องงอเข้าอย่างเงี้ย
นี่แหละค่ะ
ตรงอันนี้ตรงอันนี้งอเข้าเออนี่
อ๋อนี่แหละค่ะ
ดาวติ๊กตอกนี่
หัวใจค่ะ
<laughs> เขินเนาะ วันนี้ happy
อันนี้